สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้สร้างบ้านเองได้จริงนะครับ จะมาขอรีวิว ชุดสว่านไฟฟ้า แบบไร้สายนะครับ ปรับกระแทกได้ด้วยนะครับเพื่อนๆ วันนี้ไปเดินไทยวัสดุมาก็เลยไปเจอมาครับ ก็เลยลองจับดูครับเพื่อนๆ ตัวนี้ของแบรนด์ไทยวัสดุเลยนะครับ ยี่ห้อ Gianttech นะครับ ถ้าอ่านผิดขออภัยนะครับเพื่อนๆ Gianttech นะครับ ตัวนี้กล่องเขาเขียนไว้ 13 mm น่าจะ กระแสไฟหรือเปล่าครับเพื่อนๆ 20 โวลต์นี่คือตัวแบตเตอรี่ให้ 20 โวลต์นะครับ ผมสงสัยตัวแบตเตอรี่นี่แหละครับเพื่อนๆว่ามัน 20 โวลต์จริงไหมครับ อ๋อ 13 นี้คือ 13 mm นี้ไม่ใช่กระแสไฟเพื่อนๆ มันรองรับหัวดอกสว่าน สูงสุดน่าจะ 13 มิลลิเมตรนะครับเพื่อนๆ 13 มิลลิเมตรกระแสไฟไม่บอกเพื่อนๆบอกแต่โวลต์นะครับ บอกแต่โวลต์ครับเพื่อนๆโทษทีนะครับผม บอกโวลต์ 20 โวลต์นะครับ บอกแบตเตอรี่เป็นไลออนลิเธียมนะครับ ลิเธียมไอออนครับ แบบปรับกระแทกได้ครับ วันนี้ก็ไปเจอที่ไทยวัสดุนะครับ ผม search ดูในเน็ตนะครับเพื่อนๆ ในเน็ตก็มีนะครับ แต่ในเน็ตก็จะราคา 1,600นะครับเพื่อนๆ ในเน็ตราคา 1,600 ให้แบต2ก้อนครับ ตัวนี้แบตก้อนเดียวนะครับเพื่อนๆ ในเน็ตให้แบต2ก้อน ตัวนี้แบตก้อนเดียว แต่ในเน็ตเนี่ยมันไม่เขียน 20 โวลต์นะเพื่อนๆ ในเน็ตมันเขียน 60 โวลต์ 70 โวลต์ 80 โวลต์ก็มีนะครับผม แต่พอสมาชิกเขาซื้อไปแล้วเขารีวิวมาเนี่ยเขาวัดแบตออกมานี่ได้แค่ 20 โวลต์ทั้งนั้นเลยนะครับผม ยกเว้นของในเน็ตที่มันเขียน 32 โวลต์ 40 โวลต์นะครับ ตัวไม่เกิน 50 โวลต์ในเน็ตนะครับ พวก Lazada หรือว่าใน Facebook เนี่ย พอวัดออกมาเนี่ยโวลต์แค่ 12 โวลต์เองนะครับเพื่อนๆ ก่อนจะซื้อก็เช็คด้วยนะครับ มันแค่ 12 โวลต์นะครับ พวกที่เขียนโวลต์เยอะๆนะครับ ตัวพวก 50 โวลต์นะครับ พอวัดออกมาจริงๆเนี่ยได้แค่ 12 โวลต์นะครับในเน็ต ส่วนพวกที่เขียนเป็น 100 โวลต์ 70 โวลต์ 80 โวลต์เนี่ย พอวัดจริงๆก็ได้แค่ 20 โวลต์นะครับ ผมไปเจออยู่ในห้าง ผมก็เลยถามเซลล์นะครับว่าตัวนี้มัน 20 โวลต์จริงหรือเปล่านะครับ มีเครื่องมือวัดไหม เขาก็บอกว่าไม่มีครับ ไม่มีเครื่องมือวัดครับ แต่ผมคิดว่าขายในห้างเนี่ยมันน่าจะมีมาตรฐานนะครับ มีมอก.ครับ น่าจะไม่หลอกลวงผู้บริโภคนะครับ ผมก็เลยซื้อมาเลยนะครับ เสร็จแล้วก็จะเอามิเตอร์มา วัดให้เพื่อนๆชมไปพร้อมกันเลยนะครับผม แต่ตอนซื้อนี่ผมลองแล้วครับลองที่ห้างแล้วครับว่าชาร์จแบตไฟเข้านะครับ อุปกรณ์ตัวเครื่องปกตินะครับไม่มีปัญหาครับวันนี้ก็เลยจะมา รีวิวแกะกล่องแล้วก็จะมาวัดโวลต์ให้เพื่อนๆดูครับว่ามัน 20 โวลต์เต็มจริงไหม แต่ราคาถูกมากนะครับ 1,200 บาทนะครับ 1,200 บาทได้แบตก้อนเดียว ในเน็ตนี่ 1,600 นะครับของแถมก็จะประมาณนี้เหมือนกันนะครับของแถมอาจจะไม่เยอะเท่านี้หรือว่าอาจจะน้อยกว่านี้แต่เขาจะได้แบต2ก้อนนะครับในราคา 1,600 แต่ โวลต์เขาจะเขียนเกินนะครับพวกนั้นเขาจะเขียนไว้ที่60 โวลต์ 80 โวลต์ 90 โวลต์นะครับแต่พอวัดจริง 20 โวลต์นะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่าตัวนี้มันจะ 20 โวลต์จริงไหมนะครับ นี่ครับผมเตรียม ตัววัดโวลต์มาแล้วครับมิเตอร์ตัวเล็กผม
เลิกกินแล้วเอากระดาษหน่อย หนูต้องการกระดาษให้ เอาพ่อจะโก เดี๋ยวจะ
นี่นะครับเพื่อนๆของแถมครบครับครบชุด ของแถมเยอะเลยนะครับเพื่อนๆตลับเมตรก็มีนะครับครีมคัตเตอร์นะครับ Gianttech นะครับไขควงแฉกไขควงแบนสว่านเจาะเหล็กสว่านเจาะปูนทับดอกสว่านนะครับ ไขควงแบนไขควงแฉกครีมหกเหลี่ยมนะครับตัวหมุน น็อตตัวเล็ก หัวดอกเพียบนะครับเพื่อนๆซื้อตัวเดียวคุ้มเลยครับเพื่อนๆบล็อกก็มีนะครับบล็อกเล็กก็มีครับนี่ เดี๋ยวเราจะมาวัดแบตกันครับเพื่อนๆ นี้น่าจะกระแสไฟนะครับ ไม่ใช่โวลต์นะครับ 44 โวลต์ฝั่งนี้หรือเปล่า โอเคโวลต์ฝั่งนี้ครับ 20 โวลต์ 20.4 โวลต์นะครับเพื่อนๆ อ้าวไม่เห็น เอามาทางนี้ทางนี้ ใกล้เลย โวลต์จริงนะครับ 20.4 โวลต์นะครับ กระแสไฟน่าจะอยู่ที่ 40 นะครับ เมื่อกี้วัดขึ้นมา 40นี่ 20 โวลต์นะครับ ฝั่งนี้กระแสไฟหรือเปล่าผมลองปรับดู ก็ลืมหมดแล้วนะครับ วิชาเรียนมา 44.1 นะครับ 44.2 นะครับ ตัวเครื่องก็ ใส่แบตเรียบร้อยแล้วนะครับเพื่อนๆ นี่ครับ Gianttech 20 โวลต์นะครับ นี่ครับเพื่อนๆ ปรับได้ 3 ระดับนะครับ ปรับ 3 แบบครับ แบบที่ 1 แบบยิงน็อตทั่วไปนะครับ แบบที่ 2 แบบสว่านเจาะนะครับเพื่อนๆ เจาะเหล็กนะครับ แบบที่ 3 นี้แบบกระแทกด้วยนะครับ เจาะปูนนะครับเพื่อนๆ ก็อยากได้แบบไหนก็หมุนเอานะครับ 3 ระดับ มี speed นะครับ speed ของมอเตอร์ อยู่ตัวเลขข้างบนนะครับ สูงสุดก็ปรับไปเลยครับเพื่อนๆนี่21 speed นะครับ ส่วนสวิตช์1สวิตช์2นี่ก็คือ ตัว soft ตัวเบาของตัวมอเตอร์นะครับ ผมว่าแรงกระแทกนะครับ พอกดไปเบอร์1เนี่ยมันจะกระชากหนัก เห็นไหมครับ เสียงอะไรตึกตึกตึกมันคือเสียงอะไร มันแรงขึ้นนะครับเพื่อนๆ เบอร์2นี่จะนุ่มๆหน่อยครับ น่าจะใช้ได้นานนะครับ2 speed มีตัวหนังสือตัวเล็กๆบอกนะครับ 20 โวลต์ ลิเธียมไอออน โอเคครับเพื่อนๆก็ 1,200 บาทนะครับ ถือว่าคุ้มนะ ผมว่าได้ 20 โวลต์นะครับ ตัวนี้ถูกแล้วนะครับ ของไทยวัสดุนะครับผม โปรยังถึงโปรถึงสิ้นเดือนนี้นะครับเพื่อนๆ ตอนนี้ไทยวัสดุจัดโปรลด มีสินค้าลด 50 แล้วก็ 70% ด้วยนะครับเพื่อนๆ ผมก็ได้โต๊ะมาด้วยนะครับ โต๊ะราคาถูกนะครับ จาก 1,600 หรือ 1,800 เนี่ยแหละเขาลด 70% เหลือ 500 นะครับ แต่ของมีตำหนินะครับ เป็นสินค้าโชว์นะครับ ผมก็จัดตู้มาด้วยตู้หนึ่ง500 ครับ แล้วก็จัดสว่านมาชุดหนึ่งนะครับ ตัวนี้ชุด 1,200 ครับ ผมก็ถือว่าคุ้มนะครับเพื่อนๆ เพราะตัวผมมีนะตัวเล็กเป็น 12 โวลต์นะครับ เดี๋ยวผมเอามาให้เพื่อนดู นี่นะครับตัวนี้ตัวเล็กครับ12 โวลต์นะครับเขายี่ห้อ NAT นะครับ NAT นี้จะเป็นแบรนด์ของไทยวัสดุ ไม่ใช่ครับโทษทีเพื่อนๆ NAT นี่จะเป็นของแบรนด์ของดูโฮมนะครับ มันไม่มี stop ครับ ปล่อยมอเตอร์ไหลครับ แต่ของ Giant เนี่ยมัน เนี่ยเห็นไหมครับกดปล่อยหยุดกดปล่อยหยุดเลยนะครับไม่มีการไหล อันนี้ปรับได้ อย่างเดียวครับ2อย่างครับ ตัวเลขนี้จะเป็นไขควงนะครับส่วนหัวนี้จะเป็นดอกเจาะครับตัวนี้ปรับเจาะ อันนี้ปรับความแรงของมอเตอร์ครับ ตัวนี้12โวลต์900ครับเพื่อนๆซื้อนานแล้วครับซื้อได้ 3-4 ปีได้นะครับตัวนี้ 3-4 ปีได้ครับ ประมาณ3ปีครับ แต่ให้แบตมา2ก้อนครับ แบตอีกก้อนหนึ่งไปแล้วครับเหลือก้อนเดียว แบตก้อนหนึ่งไปแล้วครับเหลือแค่ก้อนเดียวครับผมก็เลยซื้อ ตัวใหม่ซะเลยครับแบบเผื่อจะได้เจาะด้วยเจาะแบบไร้สายด้วยครับ เวลาขึ้นไปยิงหลังคาก็ มี2คนช่วยกันนะครับผม โอเคครับเพื่อนๆวันนี้สร้างบ้านเองได้จริงก็ ขอจบรีวิวสว่าน กระแทกไร้สายนะครับ เพียงเท่านี้นะครับเพื่อนๆยังไงก็ ขอบคุณที่ติดตามรับชมนะครับ กดไลค์กด Subscribe กดแชร์ให้ด้วยนะครับเผื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปหน้าต่อๆไปนะครับเพื่อนๆจะมีอะไรก็จะเอามาแชร์กันนะครับเพื่อนๆ ขอบคุณครับสร้างบ้านเองได้จริงสวัสดีครับ